ของกลับมาขาย ซื้อรองเท้าที่กรุงเทพมาขาย ซื้อมาคู่ละหกร้อยเจ็ดร้อยขายคู่ละสามพัน แล้วคุณเชื่อไหม รองเท้าของผมนี่ import จากกรุงเทพกูแบกมาทีละยี่สิบคู่กูมาขายคู่ละสามพัน คนโง่ซื้อกูเยอะมาก คนโง่ซื้อกูเยอะมาก เออผมขายคู่ละสามพันตอนนั้นน่ะคุณคิดดูผมปีห้าหนึ่งห้าสอง ไอโฟน เครื่องนี้ผมซื้อเครื่องแรกในจังหวัดบึงกาฬครับไปซื้อที่อุดรไม่มี ยังใช้ได้อยู่ดีนะ ไอโฟน สี่ นี่ ผมบังคับเพื่อนแบบนี้ยังยังใหม่ยังใหม่ๆเลยผมซื้อเครื่องละสามหมื่นแปด ตอนปีห้าสามห้าสี่ประมาณนั้น ยังเปิดเครื่องใช้ได้ดีอยู่ที่ชาร์จแบตยังเป็นเหมือนเดิม เปิดเครื่องใช้ได้ดีอยู่นะส่องหน้าเครื่องแรกในบึงกาฬเพราะตอนมันออกมาใหม่ๆอ่ะมันจองแต่ผมน่ะ ผมน่ะเอ่อไอ้นั่น อันนี้พูดถึงการใช้เงินในอดีตนะเนี่ยมันจะเกี่ยวกัน ทีนี้ใช่ไหมผมอ่ะเอ่อก็ไม่ได้จองเขาเปิดตัว อุดรก็ซื้อไม่ได้ที่กรุงเทพก็ซื้อไม่ได้ก็ไปตามหาไปที่กรุงเทพก็ไปอยู่กรุงเทพประมาณเกือบอาทิตย์ จนเขาบอกว่าไปเป็นนักบินเหรอบินเที่ยวบินไปบินกลับ ทีนี้ผมไปตามซื้อวันนั้นผมซื้อซื้อเอ่อผมใช้เสื้อลาคอสตอนนั้นใส่เสื้อลาคอสจระเข้อะ ผมซื้อเสื้อผ้าให้เพื่อนด้วยอะไรเงี้ยผมใช้ตังค์สูงสุดตอนนั้นผมใช้ตังค์หมดวันเดียวเจ็ดหมื่นซื้ออันนี้แล้วก็ช้อปปิ้งซื้อเสื้อผ้า ชอบลาคอสแต่ว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่าก็บ้าตามเขาอะ คุณคิดดูผมดูแลเนี่ยเครื่องนี้กี่ปีแล้วยังเปิดเครื่องได้เหมือนเดิมนะ ไอโฟน ผมก็ไม่ได้ขาย ก็ยังใช้ได้ดีสามหมื่นแปด แล้วก็ส่องหน้าได้ ผมก็บังคับเพื่อนผมซื้อเพราะมันส่องหน้ากันสองคนไม่มีใครส่องด้วยไม่มีใครพบ โอเคไหมทีนี้ใช่ไหมผมก็ใช้ตังค์เยอะแล้วผมก็เออผมก็ผ่านตรงนี้มาเยอะผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสแล้วผมไม่ใช่เป็นคนขี้โกงนะเออ ผมแบบเออตรงๆ ผมซื้อรองเท้ามาคู่แปดแล้วกูขายสามพันก็ยังโง่ซื้อกูเพราะที่บึงกาฬไม่มีขายบ้านนอก เออใช่ไหม แล้วมาแบบบินขึ้นเครื่องมาหอบของอะไรเงี้ยเยอะแยะไฮโซจริง ผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียส กับ ใครรวยอะไรเงี้ยผมไม่ค่อยซีเรียสเพราะผมหาตังค์ด้วยตัวเองผมใช้ตัวเองหมด ผมใช้ผมหาตังค์ด้วยตัวเองตั้งแต่มหนึ่งมสองอ่ะที่ดู ผมก็เลยไม่ค่อยนั้นแล้วแต่ก่อนเงินมันสะพัดมาก ที่ใช้จ่ายเงินเหมือนวันละหมื่นอ่ะ ใช้เงินเหมือนละหมื่นวันละหมื่น หาตังค์ได้ทองวันละบาทอ่ะที่ดู ช่วงบั้งไฟพญานาคอย่างเงี้ย ทองวันละบาทอ่ะกูได้อ่ะ เล่นการพนันเล่นไพ่ใช่ไหมไอ้บาคาลงบาคาร่านี่มันมาชวนกูเล่นกูเล่นเป็นแต่มึงยังไม่เกิดอีดอก มาทักกูไปเล่นแล้วก็เล่นอะไรเล่นไพ่ใช่ไหมกูเล่นจนไม่มีใครให้เล่นด้วยอ่ะ ต้มข้าวเปียกเลี้ยงเขาด้วยอยู่หน้าวิทยาลัยการอาชีพแต่ก่อน สะไพ่โกง จบกล้อง เล่นตีดัมมี่คนแก่อย่างเงี้ยดำไพ่ดัมมี่ใช่ไหมกูจำผมความจำดีแล้วผมก็แบบเชี่ยวชาญเรื่องตัวเลขอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็ก็ อย่าเล่นน้ำแม่ทลาแม่เล่นแต่ผู้เฒ่า คน อาจจะครูเปิ้ลน่ะครูผมก็จะมีเรื่องราวว่าเป็นคุณแม่ผมที่อยู่ตอนนี้อยู่ท่านอยู่หนองคายก็ซื้อสนับสนุนผมสี่เล่มเลยนะประกัน สามเล่ม เห็นไหม คุณแม่ผมตอนเรียนวิไล คือผมเรียนทุกโรงเรียน จริง ในจังหวัดบึงกาฬพ่อผมเป็นผู้ตรวจราชการไปตรวจโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยไปศึกษาใช่ไหมจะไม่มีใครกล้าไล่ออกก็ ก็เรียนทุกโรงเรียน โอเคไหมอ่าตอนนี้ก็เป็นเรื่องอ่าอดีตเนาะผมจึงบอกว่าผมไม่จำเป็นต้องไปโกงใครเพราะว่าผมก็ผ่านมาในระดับหนึ่ง ในช่วงชีวิตช่วงก่อนที่จะเข้าสู่อาชีพประกันผมก็ final กับตรงนี้ก็ไม่ใช่ผมกะโหลกกะลาผมก็มีธุรกิจส่วนตัวผมก็หาเงินง่ายๆมากหลอกคุณไม่ได้หลอกหรอกก็ไปทำธุรกิจนี่แหละคือเรามีความเชี่ยวชาญแล้วก็คือคือผมมองปุ๊บเลยว่าไปหมู่บ้านนี้นี่ ต้องทำธุรกิจนี้ และธุรกิจนี้จะอยู่อีกเท่านี้นี่นี่นี่ผมก็ได้ค่าฟรีมา ได้ค่าฟรีได้ค่านู่นค่านี่ได้เยอะได้เงินเยอะ หาง่ายๆห้าหมื่น แต่ทีนี้ผมผมทำไมผมถึงมา Final เอาตัวขายประกันคุณคิดดูสิหน้าตาเหมือนคนโง่ไหมเออ เดี๋ยวจะเล่าต่อไป หน้าตาเหมือนคนโง่ไหมคุณว่า